สวัสดีครับผมช่างออมเพชรเกษม 79 นะครับนี่ผมเพิ่งตื่นเลยนะเพิ่งตื่นเลยเนี่ยน้ำยังไม่อาบผม ยังไม่มีอะไรเลยฟันยังไม่แปรงเลย นะครับ <coughs> วันนี้มาคุยถึงเรื่อง บางคนที่อยากเป็นช่างนะครับว่าเราต้องทำยังไงถึงว่าเราอยากเป็นช่างเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างต้องเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงมีงบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องๆเด็กๆบางคนที่แบบว่า เอ้ยชอบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชอบเรื่องรถชอบเรื่อง อะไรแบบเนี้ย นะครับแล้วแบบว่าอยากจะ ทำอยากจะแบบอยากทำรถเองอยากเป็นช่างทำรถเองอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะแบบเอารถไปให้ร้านทำใช่ไหมล่ะ นะครับก็คืออยากทำเองแหละแต่แค่ไม่กล้าทำนะมีรถคันเดียวกลัวพังอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากเป็นช่างจริงๆที่แบบเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทุกคนแม่งเป็นได้หมดนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นจริงๆผมเป็นมือกีตาร์เล่นกีตาร์เล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรียนมานะครับก็ ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองอยากเป็นช่างนะครับก็คือเริ่มแรกก็ไม่มีอะไรมากผมไม่อยากเป็นคือผมขี่มอเตอร์ไซค์แล้วผมไปเจอเด็กแว้นไอ้เหี้ยแล้วผมขี่เวฟ125แล้วมันก็ขี่เวฟ125แล้วผมสู้มันไม่ได้วิ่งตามมันไม่ทันเลยเหมือนมันซัดไปผมก็เลยลองซัดนะครับเพราะว่าผมก็อยากแล้วมาชอบแว้นด้วยผมตอนนั้นคือเราก็ชอบแว้นนี่แหละนะครับแต่คือเรายังไม่ได้แบบไปแว้นไปออกถนนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็คือแค่ตอนขี่แล้วผมเห็นเอ้ยรถเอ้ยนี่มันซัดท่อแม่งดังว่ะบอกเราซัดบ้าง เราตามมันไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เลยนะตอนนั้นก็ไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับ ก็นั่นแหละก็มาถามผู้ใหญ่ถามปู่นะปู่ผมเขาเป็นช่างไงเขาเป็นช่างเมื่อก่อนเขาเป็นช่างทำรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือผมก็ถามเขาว่าเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆผมว่านะครับการที่ เราเป็นช่างเนี่ยเราเริ่มต้นทำนะเราหัดเลยจากรถเราเนี่ยนะครับแต่ว่าพ่อแม่บางคนอาจจะไม่ปลื้มนะไอ้เหี้ยคือแบบว่าไอ้เป็ดกูซื้อรถให้มึงไอ้เหี้ยแล้วมึงมาลื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องดูตรงนั้นด้วยนะครับว่าอะไรยังไงนะครับแต่ว่า จ <coughs> ริงๆเราหาความรู้ก่อนเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องมีนะครับความรู้นะครับแล้วก็การแก้ปัญหาเรื่อง อาการรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นประสบการณ์เองนะครับผมก็ติดตามที่ช่องผมเลยก็ได้นะฮะก็ผมว่ามันเป็นได้ทุกคนแหละผมเป็นนักดนตรีมาผมยังมาเป็นช่างได้เลยนะครับก็คือ <coughs> มันก็ไม่ยากนะครับคือแค่เรามีความมั่นใจแล้วก็ หาความรู้ถ้าเกิดเรายังไม่มีรถตัวเองเลยครับผมรื้อแม่งเลยนะฮะจบนะเดินได้ไอ้สัตว์ขอแค่เรา อยากทำในสิ่งที่เราอยากทำนะจัดแม่งเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะว่าเราจะแบบจะผิดจะอะไรอย่างงี้นะครับมันซ่อมได้แล้วไอ้เหี้ยถ้าพังก็ยกไปร้านจบนะครับผมไม่ได้แนะนำสิ่งที่ผิดนะโอเค นะครับก็ <coughs> ประมาณนี้ผมอะนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็มาเล่าอีกว่าความเป็นมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่มาได้ก็ฝากด้วยครับช่างออมเพชร 79 ฝากติดตามด้วยนะครับ